เมื่อช่อแก้วเปิดประตู ก็เจอนายเลี่ยม ลูกสมุนของพ่อเลี้ยงบรรลือ ที่ตอนนี้ควรจะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากถูกยิงในเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงบรรลือโดนลอบสังหาร บัดนี้กลับยืนฉีกยิ้มอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของช่อแก้ว พลันส่งเสียงออกมาอย่างหลอนหู ธี่หยด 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 ช่อแก้วได้ฟังเสียงครวญครางก็หมดสติล้มลงกับพื้น ทางด้านน้ำเพชรและหยาดที่มีประสบการณ์กว่าใครๆ พยายามกัดที่ฝ่ามือ เพื่อใช้ความเจ็บปวดทำให้ตัวเองตื่นตัว น้ำเพชรสั่งให้หยาดลงไปปลุกจ่ามหันต์ที่นอนหลับอยู่ด้านล่าง ส่วนตัวเธอจะเข้าไปในห้องนอนเพื่อช่วยเหลือช่อแก้ว หยาดจึงไม่เห็นด้วย อย่านะพี่เพชร ถ้าพี่เข้าไปก็จะเข้าทางมัน มันจะสิงสู่ร่างของพี่อีกครั้งนะ เราหนีไปพร้อมกันเถอะ เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะพี่ หยาดพูดเพื่อเตือน น้ำเพชรจึงตอบกลับว่า พี่จะไปช่วยคุณช่อแก้ว หยาดไม่รู้หรอกว่า ตอนที่โดนสิงมันรู้สึกทรมานขนาดไหน พี่รู้ว่าเธอกลัว พี่ก็กลัวเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ช่วย คุณช่อแก้วอาจจะตายได้นะ ไป ไปปลุกพ่อพี่และรีบมาช่วยกัน ทันทีที่พูดจบ น้ำเพชรก็เดินดิ่งไปที่หน้าห้องของช่อแก้ว หยาดเดินตามหลังมาติดๆ ความคิดที่จะไปปลุกจ่ามหันต์ถูกทำลายลงด้วยความกลัว เธอจึงเดินไปหยุดที่หน้าประตูห้องช่อแก้วพร้อมกับน้ำเพชร ทันทีที่แง้มประตู กลิ่นสาบสางก็โชยเข้าจมูก ไฟสลัวที่หัวเตียงทำให้มองเห็นช่อแก้วสลบอยู่ที่พื้น และเห็นร่างของบุคคลปริศนายืนหันหลัง กำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง มันไม่หันมามองน้ำเพชรและหยาดแม้แต่น้อย แต่จ้องมองของบางอย่างอยู่บนโต๊ะด้วยท่าทีหวาดกลัว ขณะที่สองสาวกำลังตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้า นายเลี่ยมก็ง้างขวานออกมาและฟันลงบนโต๊ะ วัตถุชิ้นหนึ่งแตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งกระเด็นลงพื้น อีกส่วนหนึ่งหมุนกลิ้งอยู่บนโต๊ะ นายเลี่ยมโยนขวานทิ้งและจับวัตถุบนโต๊ะด้วยท่าทีหวาดผวา มันอ้าปากจนมุมปากปริออกและมีเลือดซึมออกมา มันจับตะกรุดพิษสมรอีกครึ่งใส่ลงในปาก ก่อนจะกลืนลงท้อง และร้องออกมาอย่างโหยหวน ก่อนจะแน่นิ่งไป เสียงหวีดร้องโหยหวนดังไปทั่วปางไม้ ลูกน้องของพ่อเลี้ยงบรรลือต่างก็หวาดกลัว วิ่งหนีกระจัดกระจายไปคนละทาง เสียงโหยหวนปลุกสติของจ่ามหันต์ทันทีที่ตื่นก็รู้ทันทีว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น จึงตะโกนขึ้น เพชร น้ำเพชรได้ยินก็ตอบรับทันที พ่อ จ่ามหันต์ได้ยินต้นเสียงมาจากชั้นสอง ก็รีบวิ่งขึ้นบันไดอย่างลืมอายุ เมื่อมาถึงก็เห็นช่อแก้วนอนสลบอยู่ และมีใครอีกคน นอนบิดตัวคล้ายคนเป็นลมชักอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้หมอนั่นเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้ หยาดตอบเสียงสั่น ความรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาในสมอง หยาดพึมพำออกมาว่า มันยังอยู่ในนี้ จ่ามหันต์ได้ยินก็ระวังตัวมากขึ้น ในห้องนี้มีคนอยู่ถึง5 คน เขาคือคนที่ยังมีสติมากที่สุด ส่วนคนที่เหลือก็แทบจะไม่มีสติแล้ว ถ้ามันจะเข้าสิงใครก็คงไม่มีปัญญาต้านทานแน่ ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรมาก จ่ามหันต์รู้สึกเย็นวาบ เสียงขยับตัวของคนที่อยู่ด้านหลังดังขึ้น ช่อแก้วค่อยๆลุกขึ้น ใบหน้าขาวซีด จ้องมองจ่ามหันต์ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ มึง อีช่วย จ่ามหันต์เล็งปืนไปที่ช่อแก้ว เธอหวีดร้องอย่างโหยหวนก่อนจะแน่นิ่งไป ทันใดนั้น ด้านหลังของจ่ามหันต์ก็มีบางอย่างขยับอยู่ น้ำเพชรหยิบขวานและฟาดลงใส่จ่ามหันต์ เพราะยังดีที่หยาดไหวตัวทัน และผลักมือของน้ำเพชรออก ไม่อย่างนั้นกระบาลจ่ามหันต์ได้แยกออกเป็นสองส่วนแน่ คนเป็นพ่อได้แต่ยืนอึ้ง บัดนี้บุตรสาวของเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แต่เป็นมันที่บงการอยู่ด้านใน แม่หนู ตะกรุดอยู่ไหน จ่ามหันต์รีบเอ่ยถามช่อแก้ว ยังไม่ทันที่ช่อแก้วจะตอบคำถาม น้ำเพชรก็หัวเราะออกมา ฮ่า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  ตะกรุดจันไรดอกนั้น กูสับทิ้งไปแล้วโว้ย คราวนี้ไม่มีอะไรคุ้มกะลาหัวมึงแล้ว ไอ้หมอกระจอก ทันทีที่ได้ยิน ความหวาดกลัวก็คืบคลานเข้ามา น้ำเพชรเดินเข้าหาจ่ามหันต์ช้าๆ ดวงตาสีดำดวงใหญ่จ้องคนเป็นพ่ออย่างอาฆาต ก่อนที่มือจะรวบเข้าที่ลำคอของจ่ามหันต์ ทางด้านของยักษ์และคำแปง เมื่อแล่นรถมาถึงปางไม้ ยักษ์มองบรรยากาศรอบๆก็ผิดสังเกต ประตูรั้วไม่มีคนเฝ้า กองไฟที่มอดดับไม่มีคนเติม ทำให้รู้ทันทีว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น คำแปงมองไปเห็นลูกสมุนคนสนิทสลบอยู่บนแคร่ จึงรีบเข้าไปปลุก เมื่อตื่นมา ไอ้โค้งก็เหมือนคนสติไม่สมประกอบ ได้แต่พึมพำปากสั่น ยักษ์เห็นอาการก็รู้ได้ทันที จึงเข้าไปเรียกสติ เฮ้ย มองหน้ากูนี่ ได้ยินเสียงแปลกๆใช่ไหม นายโค้งรีบพยักหน้า ยักษ์ได้ฟังคำตอบก็รีบล้วงปืนโบราณออกมากำแน่น และเดินไปที่เรือนใหญ่ คำแปงจึงวิ่งไปหยิบปืนในรถ และเดินตามมาสมทบ ยักษ์พูดขึ้นว่า ฉันจะไปคนเดียว เฮ้ย ได้ยังไงล่ะ ฉันก็เป็นห่วงพี่แก้วเหมือนกัน คำแปงรีบแย้ง เอาน่า ฉันมีอย่างอื่นให้แกทำ เมื่อสั่งความกับคำแปงเสร็จ ยักษ์ก็วิ่งเข้าไปที่เรือนใหญ่ ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกเสียวสันหลัง รับรู้ว่ามันอยู่ในนั้นแน่ เมื่อเข้าไปในบ้าน ก็เจอเทวินนอนหมดสติอยู่ แต่ลางสังหรณ์บอกว่าให้รีบขึ้นไปด้านบน ยักษ์จึงทิ้งเทวินไว้แบบนั้น และรีบขึ้นไปชั้นสอง เมื่อมาถึงก็เห็นภาพของน้ำเพชรที่กำลังเค้นคอของจ่ามหันต์ ยักษ์รีบตะโกนเรียกเพื่อให้มันหยุด และเป็นผล มันปล่อยมือจากคอจ่ามหันต์และหันมาประจันหน้ากับยักษ์ ยักษ์จับอาการของมันได้ เป็นอีกครั้งที่มันไม่เหยียดยิ้ม ใบหน้าของมันมีท่าทีว่าเกรงกลัวอิทธิฤทธิ์ของสิ่งที่อยู่ในมือยักษ์ นั่นทำให้ความกลัวของยักษ์หายไป และเอ่ยขึ้นว่า ไม่ฉีกยิ้มเหมือนทุกทีละวะ มันจึงยิ้มออกมาตรงมุมปาก และค่อยๆปลดกระดุมทีละเม็ด ผิวขาวราวหยวกกล้วยปรากฏแก่สายตาของยักษ์ พี่จะยิงฉันจริงๆเหรอจ๊ะ พี่ไม่รักฉันแล้วหรอ พร่ำอะไรของมึงวะ หุบปาก มันจ้องหน้ายักษ์อย่างอาฆาต ถ้าไม่พะวงกับของในมือยักษ์ มันก็คงหักคอและลากเครื่องในออกมากองแล้ว แต่เพราะความหวาดระแวง จึงทำให้มันเลือกที่จะถอย แต่เพราะเรือนร่างอวบอิ่มอยู่ตรงหน้า ยักษ์จึงไม่ทันสังเกตเห็นแมวดำตัวใหญ่ กระโดดมาเกาะขอบหน้าต่าง น้ำเพชรกรีดร้องอย่างโหยหวนและล้มลง ยักษ์รู้ว่ามันออกจากร่างของน้ำเพชรแล้ว จึงรีบประคองร่างน้ำเพชรไว้ในอ้อมแขน และประทับจูบลงบนหน้าผากของน้ำเพชร ก่อนจะรีบลุกออกจากห้องไปตามล่ามันต่อ คำแปงกับไอ้โค่งเดินวนรอบๆเรือนใหญ่ตามคำสั่งของยักษ์ที่กำชับให้พวกเขาเฝ้าสังเกตอะไรก็ตามที่ออกจากเรือนหลังนี้ หลังซุ่มอยู่สักพัก คำแปงก็เห็นแมวดำตัวใหญ่กระโดดลงมาจากทางหน้าต่าง จึงคว้าไฟฉายส่องตามหลังมันไปติดๆ แมวดำตัวนั้นมุ่งตรงไปทางโรงเก็บไม้ที่อยู่ห่างจากเรือนใหญ่ราว50 เมตร